ตรงนี้คือเราเลี้ยงหมูได้ต้องร้อยร้อยกว่าตัว แล้วตรงนี้คือให้มาทำแล้วถามว่าทำไปแล้วเราได้อะไร คือตรงนี้เราก็คือยังไม่รู้เลยว่าคุณให้ทำแล้วคุณจะมีความสำเร็จไหมแต่มาให้เราทำตรงนี้คือเราบางครั้งก็รับไม่ไหวอ่ะคือฟาร์มอื่นก็เยอะแยะ แต่ทำไมต้องมาเจาะจงเป็นฟาร์มเรา
ในอดีตนะครับสัก สี่ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านก็มักจะเลี้ยง สุกรไว้หลังบ้าน เพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมให้กับครัวเรือนหลังจากการทำเกษตรหมูก็กินเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือนต่อมาเป็นอาชีพก่อให้เกิดความมั่นคงกับครอบครัวได้จากเลี้ยงหลังบ้านจำนวนน้อยๆณปัจจุบันเนี่ยในเขตตำบลสระแก้วเนี่ยมีฟาร์มสุกรทั้งสิ้นเจ็ดสิบสามฟาร์มแต่ที่อยู่ริมแม่น้ำท่าว้าเนี่ยมีสามสิบสามฟาร์มมีจำนวนสุกรทั้งหมด สองหมื่น กว่าตัว คือเกิดปัญหาก็คือหนึ่งแม่น้ำเน่าเสียอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญอย่างยิ่งนะครับในในการอยู่ร่วมกันในชุมชนแหล่งน้ำที่สำคัญต้นๆของตำบลก็คือแม่น้ำท่าว้านะครับที่ชาวบ้าน อาศัยแหล่งน้ำเนี่ย มาใช้ในการดำรงชีวิตเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยเป็นพันปีหลังจากชาวบ้านไม่มีความสุขในการใช้ดำรงชีวิตนะครับก็ได้มีการร้องเรียนกันกันมากมายประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่ต้องการให้อาชีพการเลี้ยงฟาร์มสุกรเนี่ยหายไปจากชุมชน แต่ว่าฟาร์มสุกรก็ไม่ส่งผลกระทบมากนักกับชุมชนเราก็เห็นวิธีการหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมก็คือการนำมูลสุกรเนี่ยมาผลิตเป็นก๊าซชีวภาพมูลสุกรที่ผ่านการหมักแก๊สแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีกลิ่น
คือพื้นที่ตอนนี้นะคะที่เราเสียไปนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้คุ้มค่ากับเรามากเลยค่ะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้อยู่กันอย่างมีความสุขอยากให้ฟาร์มอื่นๆไปต่อค่ะ ไม่ว่าจะเบื้องน้ำเสียหรือสิ่งขี้มูก็คือจะไม่เหม็นไม่อะไรเลย
ฟาร์มสุกรของฟาร์มคุณวาสนาเนี่ยเป็นฟาร์มตัวอย่าง ที่ทางจังหวัดเนี่ยช่วยจัดสรรงบประมาณมาให้ในการแก้ไขปัญหาเป็นสิ่งหนึ่งที่ฟาร์มฟาร์มแต่ละฟาร์มเห็นสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็ไปลงทุนทำกันเองแล้วก็ได้ส่งต่อการเรียนรู้เนี่ยให้กับเจ้าของฟาร์มในการดูแลมั่นใจนะครับว่าจะเกิดความยั่งยืน
มันก็ต่างคือเราไม่ต้องเสียเงินเสียน้อยดีอะประหยัดดีด้วยแรงดีด้วย คือประหยัดเราไม่ต้องซื้อแก๊สทางนู้นมาใช้แต่เอามาใช้เหมือนกันไว้สำรอง
ตอนนี้เรามีเด็กอ่อนด้วยไงเด็กอ่อนต้องต้มไข่เอยน้ำต้มอะไรอย่างเงี้ยถังหนึ่งก็ตีว่าเดือนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้นี้นะแก๊สขี้หมูอะไรอย่างเงี้ยดีมากประหยัดได้เยอะเลย
ขณะนี้นะครับเราก็อยู่ที่ริมแม่น้ำท่าว้านะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับจะเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชุมชนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการทำเกษตรการแก้ไขปัญหาที่รู้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทำให้สภาพแม่น้ำในแม่น้ำท่าว้าเนี่ยอยู่ในสภาพที่ระบบนิเวศดีขึ้นน้ำสะอาดขึ้น
คือหลักๆที่แก้ปัญหาตอนแรกก็คือถ้าฟาร์มเอาระบบนี้มาใช้กับทุกฟาร์ม ของน้ำเสียจะไม่ไหลลงไปในแม่น้ำท่าว้ามูลสุกรเนี่ยที่เป็นของเสียเนี่ยแล้วส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยสามารถนำมาผลิตเป็นแก๊สชีวภาพได้ก็คือขี้หมูเอามาหมักในสภาวะไร้อากาศจะได้แก๊สมีเทนนะครับซึ่งแก๊สมีเทนสามารถจุดติดไฟได้มีลักษณะเหมือนแก๊สทั่วๆไป
ก๊าซที่เอาไปใช้ในการหุงต้มแทนแก๊ส แอล พี จี เนี่ยครอบคลุมไปถึงประมาณ เจ็ดสิบหก ครัวเรือนที่ใช้อยู่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันสามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้กลิ่นน้อยลงน้ำเสียไม่มีได้พลังงานสะอาดถูกใช้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันได้